ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อืม เห็นตั้งคำถามคนอื่นจัง ตอบบ้างดีไหม ที่ถามนี่เพราะมันคนละเวอร์ชั่นกับที่พระพลแถลง คนที่เป็นสปอนเซอร์ เพลงของชัยพลนี่คือพระพลเอง ไม่ใช่หรือ ตกลงใครโกหก พระอาจารย์หรือลูกศิษย์ นาทีมีหลักฐาน ไหมว่าตัวเองเป็นสปอนเซอร์ ห้องอัดเพลงให้ชัยพล หรือจริงๆ แค่ตามไป จะเปิดตัวครีมให้ชัยพล โฆษณาไปในตัว แล้วเลยใช้วิธีเดิมๆ เคลมว่าตัวเองออกเงิน ตอบได้ไหม ถ้านาทียืนยันมีหลักฐาน ว่าตัวเองจ่ายเงินค่าห้องอัด แปลว่าพระพลโกหก สองคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งพูดเท็จ ใครจะตอบ นาทีหรือพระพล หรือหุบปากเงียบทั้งคู่ ปล่อยให้สังคมตัดสินเอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า พูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดตรงทุกครั้ง ถัดมานะครับบอกว่าปดเก่งทั้งกวน ทั้งหัวดำหัวโล้น ถัดมานะครับบอกว่า ก่อนหน้านี้ที่จะมีคดีน้อง หนูให้น้าน่ะพาไปหาพระอาจารย์ที่วัด น้าบอกว่าจะไปทำไม พระไม่มีศีล แต่ตอนนี้น่ะเข้าใจคำที่น้าพูดแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า หน้าตาของแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวง ถัดมานะครับบอกว่า จับเข้าคุกให้หมด วันนี้ มันก็ลงคลิปด่าป้ายาน ถัดมานะครับบอกว่า สมัยก่อนมีเพลง วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่ง ถัดมานะครับบอกว่างงมากกับกลุ่มนี้น่ะ ตรงไหนจริงตรงไหนเท็จ ถัดมานะครับบอกว่ารวมมิตร ถัดมานะครับบอกว่า ช่วงหลังเคยได้ยินพระพูดว่าค่าใช้จ่ายการทำ เอ็ม วี และค่าที่พักลูกศิษย์เป็นคนออก คิดว่าน่าจะลูกศิษย์ออกให้แหละ ค่าทนายลูกศิษย์ยังออกเลย คือช่วงหลังคนมองพวย เป็นคนดีถูกใส่ร้าย แล้วมีพระที่ลูกศิษย์เคารพศรัทธาการันตีเป็นคนดี ใครก็พร้อมช่วยคนดังณขณะนั้น แต่ณตอนนี้น่ะ ลูกศิษย์พระคงไม่มีใครสนใจ ออกลายมาแล้ว ออกลายให้เห็น ฮ่าฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งชัยพลแต่ละคน นี่เก่งๆทั้งนั้นน่ะด่าคนแก่ให้ตรอมใจก็ทำได้ แช่งให้เด็กให้หมดอนาคตก็ทำลงคอ อีฉันน่ะยังไม่ได้ยินอีกฝั่งแช่งชักหักกระดูก ลูกๆของจำเลย ทั้งที่ดูการวางตัวแล้วมองอนาคตไม่เห็นเทียบไม่ได้เลยกับลูกสาวคนโตของ พ่อแม่ผู้สูญเสีย ที่ช่วยพ่อแม่ ตัวเองนั้นตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ครอบครัวที่นั่งกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าครอบครัวที่บ้านช่องสะอาดสะอ้านไม่ใช่รก เละไปด้วยกองผ้าเต็มที่นอนรกไปหมดเหมือนบางบ้าน อีฉันยังไม่เห็นใครว่า ลูกจำเลยจะเป็นโรคซึมเศร้าเอาแต่เล่นเกมติดเกมเป็นเยาวชนก้มหน้าติดมือถือไม่ต่างกับตาที่ติดโซเชียล อีฉันยังไม่ได้ยินใครว่าฝั่งจำเลย มีแต่ฝั่งจำเลยว่าลูกฝั่งโจทก์ ลาเต้ว่าลูกที่เสียชีวิตแล้วว่าเป็นลูกชู้ ว่าคนที่ยังมีชีวิตก็โดนด่าว่าสิบเอ็ดรอดอบ้างละ สารพัดจะว่า นี่มุนีมาแช่งเด็กว่าหมดอนาคตชีวิตจะมีความทุกข์เพราะ เด็กนั้นกลัวผู้ใหญ่จะดุ เลยโกหกว่า นอนหลับแค่นี้ต้องแช่ง ชักเด็ก กันเลยเหรอ อีฉัน ไม่เข้าใจว่าทนฟังกันได้อย่างไร ไม่มีใครค้านสักคำว่าเฮ้ยนั่นเด็กนะ มุนีพูดถูกอย่างหนึ่งพ่อแม่ครอบครัวคือเบ้าหล่อหลอม ชี้ทางว่าอนาคตเด็กนั้นจะเป็นอย่างไรและเด็กที่พ่อนั่งด่าคนด้วยคำหยาบคายขณะที่อุ้มลูกอยู่ในอก เด็กจะโตมา พูดเพราะเป็นคนดีใช่ไหม ลูกที่เห็นพ่อ เอาย่าไปทิ้งวัดนี่น่ะต่อไปลูกโตมาคนเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่สินะ พ่อแม่บางคนโชคดีกว่าคนอื่นที่มั่นใจได้เลยว่าลูกจะโตมา จะไม่โกหกเพราะลูกเป็นใบ้ฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ภาพวาเลนไทน์ของกลุ่มทนายที่เคลียร์ใจกัน ได้หลังจากที่ ศึกกันมายาวนาน สร้างปัญหากับข้างค่ายพวยแตนด้วยการตัดพ้อว่าทีกับทนายด้วยกันทำไมเคลียร์กันได้ และทำไมกับลูกความทนายตั้มไม่เคลียร์ใจบ้าง ทำไม ไม่ให้โอกาสอีฉันว่าแหกตาเปิดใจอ่านแชท นี้ของแตน คนไม่อยากเคลียร์ไม่ให้โอกาสคือใครกันแน่ ทนายแสดงออกชัดเจน แจ้งไปและให้เวลา แต่คนที่ไม่อยากติดต่อไปหาทนายคือชัยพล เขาถือว่าถ้าทนายอยากทำคดีให้เขา ทนายก็ต้องหนักแน่น บังเอิญทนายไม่อยากทำให้แล้ว เลยไม่อยากจะหนักแน่นอีกต่อไป เขากำหนดเวลาเย็นใจของเขา ทนายก็มีสิทธิขีดเส้นเวลาให้โอกาสของทนายจริงไหมคะ พวกคุณแค่ให้แจ่วบองอีชั้น อีชั้นตำหนิคุณก็ว่าเนรคุณ แล้วทนายให้คุณมากเท่าไหร่ โดนด่า โดนเสียดสีจากทุกฝ่าย ไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายที่อวยคุณ หมดไปกับคดีของพวกคุณตั้งเท่าไหร่ เสียเวลาทุ่มเทให้เพียงใด คุณยังจะว่าทนายไม่หนักแน่น แบบนี้ไม่เรียกว่าเนรคุณทนายบ้างหรือคะ ซึ่งแชทดังกล่าวนะครับ เป็นการแชทไปหาป้าแตนนะครับ ซึ่งทางแอดมินได้ไลน์ไปว่าขอบคุณนะคะ ที่อ่านไลน์คิดเห็นจากคนแก่คนหนึ่ง ซึ่งป้าแตนตอบมาว่า เข้าใจค่ะ แต่ลุงบอกว่าให้เย็นกว่านี้ก่อน เพราะลุงเห็นว่าทนายทำเกินเหตุที่ว่าพระอาจารย์ในไลฟ์สดทนายรัชพล เพราะลุงฟังหลายรอบแล้วรู้สึกว่าทนายทำไม่ถูกต้อง แต่ลุงเชื่อมั่นในฝีมือทนายเหมือนเดิม ติดที่ว่า วันนั้นทนายพูดเกินไป ลุงเลยรอให้ตัวเองใจเย็นก่อน ลุงยังรักและเคารพในตัวทนายตั้มค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ จุดบอดของการสู้คดีหลักของจำเลยสองผัวเมียไม่ได้อยู่ที่ขาดประจักษ์พยาน ยืนยันที่อยู่ขณะเกิดเหตุ แต่อยู่ที่ตัวจำเลยทั้งสองนั่นแหละ ที่คนหนึ่งให้การมั่วไม่เคยเหมือนกันและยังขี้โมโห ไม่เก็บคำเก็บอารมณ์ พร่ามไปแล้วพลาดขึ้นมาน่ะแก้ไขยาก กับอีกคนเป็นโรค หลัวผง สเตจสุดท้าย จึงทำให้พยานสำคัญที่สุดสองปากเล็กๆ ที่จะบอกได้ว่าพ่อแม่อยู่ไหน ตอนสายๆ วันที่ สิบเอ็ด หลังจากกลับจากวัด จี พี เอส และพ่อออกจากบ้านไปรับพระตอนกี่โมงกันแน่ ปัญหาเกิดเพราะพ่อพร่อยปากว่าออกไปตอน เก้านาฬิกาสี่สิบห้า ทำให้ถูกมองว่า มีเวลาหายไป หายไปไหน แอบไปอุ้มเด็กหรือเปล่า พยานสองปากนี้เล่นเกมอยู่ในบ้าน จากคำให้การที่ว่าสดิ้งไปหาป้า ป้าเอาโทรศัพท์จากลูกชายที่กำลังเล่นเกม มาโทรหาแม่น้องชมพู่ว่าเด็กหายตัวไป ดังนั้นเด็กชายสองคนจะเป็นพยานสำคัญ ที่พอระบุได้ว่าพ่อแม่ถึงบ้านประมาณกี่โมง ออกไปอีกทีนั้นกี่โมง แต่ทีนี้มาที่ปัญหาว่าพยานสองปากนี้ศาลจะเชื่อมากน้อยเพียงใดเพราะหนึ่งเป็นลูกของจำเลย ลูกย่อมมีแนวโน้มที่จะกตัญญูต่อบุพการี ไม่อยากให้ร้ายวงเล็บ แต่มีลูกบางคนมันชอบให้คนอื่นด่าแม่มันนะ มันสะใจเพราะคิดว่าแม่ไม่รัก สอง เป็นลูกที่เคยมีประวัติโดนพ่อทุบตี และพ่อเคยตีต่อหน้ายูทูบเบอร์มาแล้ว เพราะให้ปากคำไม่โดนใจพ่อ สองอย่างนี้อาจจะทำให้ถูกมองว่าพยานมีแนวโน้มจะกลัวและให้การเป็นประโยชน์แก่จำเลยที่เป็นบุพการีของตนมากกว่า นี่แหละค่ะ ปัญหาหลักของจำเลยที่หนึ่ง มีท่าทางข่มขู่พยานไกลๆที่พาลูกมาพบทนายก็น่าจะเจาะจงถึงคำให้การตรงนี้จุดนี้ สายวันที่สิบเอ็ดหลังจับ จี พี เอส และอีกจุดที่สำคัญคือ กลางคืนพ่อแม่แอบขึ้นเขาหรือไม่ อันนี้รับประกันได้ว่า ซีนพาผัวหนีกลางดึก ทิ้งลูกไว้ลำพัง จะต้องถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบ ว่าจำเลยสองทั้งสองนั้น ไม่เกริ่งไม่กริ่งเกรงที่จะทิ้งลูกให้นอนหลับอยู่ในบ้าน และแอบขึ้นเขาไปอำพรางศพแน่นอน ดูจากพฤติกรรมในอดีตต่างๆ อีชั้นชี้ไว้ให้ทนายชุดใหม่ เอาไปทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าชุดเก่า เท ไม่ใยดี นี่ช่วยเต็มที่เลยนะ ค่อยสิบอกเจ้าไว้ ฮา ยิ่งบินบ่อย ยิ่งปีกกล้า จิกแรง เจาะลึก กาก